โปร่งค่ะพี่น้องบ่มีคนค่ะ นั่นคือกระเป๋าสัมภาระของยายรัศมีที่เตรียมมาเตรียมพร้อมเด้อพี่น้องจ้า สถานีย่อยค่ะ อากาศก็แจ่มใสค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แจ่มใสดีค่ะ แจ่มใสดีเนาะค่ะเนาะ วันนี้อากาศดีค่ะ จากบ้านมาก็จะประมาณบ่โดนค่ะ เห็นเบิ่งเนาะค่ะ ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สถานที่ที่ยายรัศมีจะมาทำการเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นครีเอเตอร์ก็บ่ทันได้มืออาชีพปานใดเนาะพี่น้องจ้า ก็เลยแบบว่าอยากอายอยู่จักหน่อยอยู่ค่ะ แต่ก็เฮาก็ต้องก็ซุมื้อค่ะ ก็เลยสิไปถ่ายคลิปพี่น้อง สิออกไปถ่ายคลิปค่ะ เพราะว่านั่งอยู่บ้านบ่มีคลิปลงค่ะพี่น้องจ้า เลยอยากออกไปลองหาคอนเทนต์ มีรถไฟวิ่งด้วยนะคะพี่น้อง 4-5 นาทีนี่แหละค่ะ มื้อนี้โอกาสดีค่ะ นั่นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของชานชาลาเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นสถานีย่อยค่ะ เป็นสถานีย่อย เดี๋ยวยายรัศมีจะขึ้นไปข้างบนด้วยพี่น้อง จะพาขึ้นไปถ่ายคลิปบนข้างบนนู่นแหละค่ะ สถานีรถไฟนี่แหละค่ะ เรามายืนอยู่จุดในการเป็นครีเอเตอร์แล้ว เราต้องทำค่ะพี่น้องจ๋า ต้องหาคลิปมาลงให้เพื่อนๆได้ชมเนาะค่ะ ปลอดโปร่งค่ะพี่น้องบ่มีคนค่ะ นั่นคือกระเป๋าสัมภาระของยายรัศมีที่เตรียมมาเตรียมพร้อมเด้อพี่น้องจ๋า สถานีย่อยค่ะ รางรถไฟนี่แหละพี่น้องจ๋า มื้อนี้เป็นมื้อวันคริสต์มาส Boxing Day ค่ะ Boxing Day เนาะค่ะเนาะ อากาศก็แจ่มใสค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้แจ่มใสดีค่ะ แจ่มใสดีเนาะค่ะเนาะ วันนี้อากาศดี อีกขบวนหนึ่งเป็นขบวนด่วน เพิ่นบ่ใครจอดเด้อค่ะ เพิ่นจอดแต่สถานีใหญ่ แต่เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง สถานีรถไฟใกล้บ้านนี่แหละค่ะ ปลอดโปร่งค่ะพี่น้อง บ่มีคนค่ะ นั่นคือกระเป๋าสัมภาระของยายรัศมีที่เตรียมมาเตรียมพร้อมเด้อพี่น้องจ๋า สถานีย่อยค่ะ ก็ซุมื้อค่ะ ก็เลยสิไปถ่ายคลิปพี่น้อง สิออกไปถ่ายคลิปค่ะ เพราะว่านั่งอยู่บ้านบ่มีคลิปลงค่ะพี่น้องจ๋า เลยอยากออกไปลองหาคอนเทนต์ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องจ๋า ยายรัศมีเนาะค่ะ วันนี้อากาศคือสิดีก็เห็นบ่คะ รู้สึกว่าสิดี เรามายืนอยู่จุดในการเป็นครีเอเตอร์แล้ว เราต้องทำค่ะพี่น้องจ๋า ต้องหาคลิปมาลงให้เพื่อนๆได้ชมเนาะค่ะ สถานีใหญ่ก็สิอยู่ในตัวเมืองเนาะพี่น้องจ๋า นี่เป็นสถานีย่อยของเมืองที่ยายรัศมีอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบว่ามื้อนี้ปลอด รางรถไฟนี่แหละพี่น้องจ้ามื้อนี้เป็นมื้อวันคริสต์มาสBoxing Day ค่ะ Boxing Day เนาะค่ะเนาะ อากาศก็แจ่มใสค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แจ่มใสดีค่ะแจ่มใสดีเนาะค่ะเนาะ วันนี้อากาศดี ค่ะปลอดโปร่งค่ะเพื่อจะมาทำการถ่ายทำคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ยายรัศมีก็เลยถือโอกาสนี่แหละค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีค่ะรถไฟแล่นผ่านค่ะรถไฟแล่นผ่าน9 โมงเช้าเด้พี่น้องนั่นเห็นบ่ แต่ยายรัศมีสิย่างไปสิไกลๆคนจักหน่อยค่ะ เพราะว่า เขาเจ้ามานั่งรอรถไฟอยู่ค่ะ เป็นครีเอเตอร์ กับบ่ทันได้มืออาชีพปานใดเนาะพี่น้องจ้า ก็เลยแบบว่าอยากอายอยู่จักหน่อยอยู่ค่ะ แต่ก็เฮาก็ต้องเห็นเบิ่งเนาะค่ะ ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สถานที่ที่ยายรัศมีจะมาทำการ เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ มีรถไฟวิ่งด้วยนะคะพี่น้องรถไฟแล่นผ่านค่ะรถไฟแล่นผ่าน เห็นเบิ่งเนาะค่ะ ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สถานที่ที่ยายรัศมีจะมาทำการ เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ 4-5 นาทีนี่แหละค่ะ มื้อนี้โอกาสดีค่ะนั่นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของชานชาลาเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นสถานีย่อยค่ะเป็นสถานีย่อยเห็นเบิ่งเนาะค่ะ ฮอดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สถานที่ที่ยายรัศมีจะมาทำการ เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ อากาศก็แจ่มใสค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แจ่มใสดีค่ะแจ่มใสดีเนาะค่ะเนาะวันนี้อากาศดี รถไฟแล่นผ่านค่ะรถไฟแล่นผ่าน เดี๋ยวยายรัศมีจะขึ้นไปข้างบนด้วยพี่น้อง จะพาขึ้นไปถ่ายคลิปบนข้างบนนู่นล่ะค่ะสถานีรถไฟนี่ล่ะค่ะ รางรถไฟนี่แหละพี่น้องจ้ามื้อนี้เป็นมื้อวันคริสต์มาสBoxing Day ค่ะ Boxing Day เนาะค่ะเนาะอีกขบวนหนึ่งเป็นขบวนด่วนเพิ่นบ่ใครจอดเนาะค่ะเพิ่นจอดแต่สถานีใหญ่ แต่ เนี่ยค่ะบรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องสถานีรถไฟใกล้บ้านนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะพี่น้อง ข้างบนบรรยากาศที่เราจะถ่ายทำกันนะคะ ทำให้ได้ค่ะทำให้ได้ เรามาถึงจุดนี้แล้วเนาะ ปลอดโปร่งค่ะพี่น้องบ่มีคนค่ะ นั่นคือกระเป๋าสัมภาระของญาติรัศมีที่เตรียมมาเตรียมพร้อมด้วยพี่น้องจ้า สถานีย่อยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ข้างบนบรรยากาศที่เราจะถ่ายทำกันนะคะ จากบ้านมาก็จะประมาณ บ่โดนค่ะ รางรถไฟนี่แหละพี่น้องจ้ามื้อนี้เป็นมื้อวันคริสต์มาสBoxing Day ค่ะ Boxing Day เนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นครีเอเตอร์ กับบ่ทันได้มืออาชีพปานใดเนาะพี่น้องจ้า ก็เลยแบบว่าอยากอายอยู่จักหน่อยอยู่ค่ะ แต่ก็เฮาก็ต้อง9 โมงเช้าเด้พี่น้องนั่นเห็นบ่ แต่ยายรัศมีสิย่างไปสิไกลๆคนจักหน่อยค่ะ เพราะว่า เขาเจ้ามานั่งรอรถไฟอยู่ แต่รถไฟ คันรถไฟขบวนนี้เพิ่นสิจอด ทุกสถานีเนาะค่ะ ขบวนอีก เป็นครีเอเตอร์ กับบ่ทันได้มืออาชีพปานใดเนาะพี่น้องจ้า ก็เลยแบบว่าอยากอายอยู่จักหน่อยอยู่ค่ะ แต่ก็เฮาก็ต้อง รางรถไฟนี่แหละพี่น้องจ้ามื้อนี้เป็นมื้อวันคริสต์มาสBoxing Day ค่ะ Boxing Day เนาะค่ะเนาะ สถานีใหญ่ก็สิอยู่ในตัวเมืองเนาะพี่น้องจ้านี่เป็นสถานีย่อยของเมืองที่ยายรัศมีอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบบว่ามื้อนี้ปลอด เดี๋ยวยายรัศมีจะขึ้นไปข้างบนด้วยพี่น้อง จะพาขึ้นไปถ่ายคลิปบนข้างบนนู่นล่ะค่ะ สถานีรถไฟนี่ล่ะค่ะ แต่รถไฟ คันรถไฟขบวนนี้เพิ่นสิจอด ทุกสถานีเนาะค่ะ ขบวนปลอดโปร่งค่ะพี่น้องบ่มีคนค่ะ นั่นคือกระเป๋าสัมภาระของยายรัศมีที่เตรียมมาเตรียมพร้อมด้วยพี่น้องจ้า สถานีย่อยค่ะ เดี๋ยวยายรัศมีจะขึ้นไปข้างบนด้วยพี่น้อง จะพาขึ้นไปถ่ายคลิปบนข้างบนนู่นล่ะค่ะ สถานีรถไฟนี่ล่ะค่ะ 4-5 นาทีนี่แหละค่ะ มื้อนี้โอกาสดีค่ะ นั่นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของชานชาลาเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นสถานีย่อยค่ะ เป็นสถานีย่อย มีรถไฟวิ่งด้วยนะคะพี่น้อง ทำให้ได้ค่ะทำให้ได้ เรามาถึงจุดนี้แล้วเนาะ ปลอดโปร่งค่ะพี่น้องบ่มีคนค่ะ นั่นคือกระเป๋าสัมภาระของยายรัศมีที่เตรียมมาเตรียมพร้อมด้วยพี่น้องจ้า สถานีย่อยค่ะ รถไฟแล่นผ่านค่ะ รถไฟแล่นผ่าน สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องจ้ายายรัศมีเนาะค่ะ วันนี้อากาศคือสิดีก็เห็นบ่คะ รู้สึกว่าสิดี9 โมงเช้าดิพี่น้องนั่นเห็นบ่ แต่ยายรัศมีสิย่างไปสิไกลๆคนจักหน่อยค่ะ เพราะว่า เขาเจ้ามานั่งรอรถไฟอยู่ สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องจ้ายายรัศมีเนาะค่ะ วันนี้อากาศคือสิดีก็เห็นบ่คะ รู้สึกว่าสิดีกว่าซุมื้อค่ะ ก็เลยสิไปถ่ายคลิปพี่น้อง สิออกไปถ่ายคลิปค่ะ เพราะว่านั่งอยู่บ้านบ่มีคลิปลงค่ะพี่น้องจ้า เลยอยากออกไปลองหาคอน อีกขบวนหนึ่งเป็นขบวนด่วน เพิ่นบ่ค่อยจอดเด้อค่ะ เพิ่นจอดแต่สถานีใหญ่ แต่เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง สถานีรถไฟใกล้บ้านนี่แหละค่ะ กว่าซุมื้อค่ะ ก็เลยสิไปถ่ายคลิปพี่น้อง สิออกไปถ่ายคลิปค่ะ เพราะว่านั่งอยู่บ้านบ่มีคลิปลงค่ะพี่น้องจ้า เลยอยากออกไปลองหาคอน 9 โมงเช้าเด้พี่น้อง นั่นเห็นบ่ แต่ยายรัศมีสิย่างไปสิไกลๆคนจักหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาเจ้ามานั่งรอรถไฟอยู่ ปลอดโปร่งค่ะพี่น้อง บ่มีคนค่ะ นั่นคือกระเป๋าสัมภาระของยายรัศมีที่เตรียมมาเตรียมพร้อมเด้อพี่น้องจ้า สถานีย่อยค่ะ มื้อนี้ก็เลยแบบว่าสถานการณ์กะมีคนแค่นิดหน่อยค่ะ ก็เลยแบบว่าสะดวกจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้า รางรถไฟนี่แหละพี่น้องจ้า มื้อนี้เป็นมื้อวันคริสต์มาส Boxing Day ค่ะ Boxing Day เนาะค่ะเนาะ 4-5 นาทีนี่แหละค่ะ มื้อนี้โอกาสดีค่ะ นั่นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของชานชาลาเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นสถานีย่อยค่ะ เป็นสถานีย่อย 9 โมงเช้าเด้พี่น้อง นั่นเห็นบ่ แต่ยายรัศมีสิย่างไปสิไกลๆคนจักหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาเจ้ามานั่งรอรถไฟ